สวัสดีครับ นั่งอยู่ร้านเบื่อๆที่ตึกแดงนะ เห็นเขาบอกว่าข้างบนมีงานเสื้อบอล เดี๋ยวไปดูหน่อยว่า จะมีของอะไรดีๆหรือเปล่านะเอ้าอยู่ตรงนี้ไง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ มีลายเซ็นวีดิกด้วยวะ วันนั้นเจอ เจ็ดร้อยไม่เอามาสีเทา เดเมนดัฟ โอ้โหโคตรเจ๋ง เดเมน ตัวนี้ก็สวยนะ นิวยอร์กซิตี้ น่าจะดาบิดอ๋อ เป็นโล่ เท่าไหร่วะเนี่ย นี่นี่ลาฟินยาครับ ตอนอยู่ลีดโคตรเทพมาย้ายไปบาร์ซ่าก็ยังเก่งอยู่นะ สวยจัด ฮันเดรด หลักร้อยเหรอ เม็กซิโกสวยจัด ลิเวอร์พูล อันนี้อะไรวะเนี่ย อันเดอร์เลด อุ้ย สวินดอนสวยจัด อุ้ย นี่เวนเดอร์เบรเมน นี่นะผมมี เอซีมิลานตัวนี้อยู่ แบบนี้เลย มันจะไม่มีโลโก้ โลโก้มันจะเป็น box set แยกออกมานะครับ อันนี้แขนยาว player โอ้ยสบายละกู อันนี้น่าจะเกรดธรรมดานะครับ ผ้ามันจะคนละแบบกันนะ ตัวนี้นะของผมเป็นแขนสั้นนะ สี่พันกูก็เอาละ ใครเอาทักมานะ อุ้ยเบอร์บาตอฟ สวยจัดเบอร์บาตอฟ ดิมิทาเบอร์บาตอฟ โอ้โหสวยนะลิเวอร์พูลนี่เด็ จูนินโญ่ บนบูกาโน่ครับเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่มีป้ายราคา สวยจัดจูนินโญ่ ฟรีคิกโหดๆนะ ได้ฟรีคิกมันได้ลูกโทษเลยแฟรงกี้ บาสเตียน สวยนะบาสเตียน มีเบอร์ด้วย โดนจัด ราคาดีด้วยบาสเตียนพันสองห้าสิบ อุ้ยลิเวอร์พูล เนี่ยแบบนี้ไม่มีโลโก้ Adidas ก็เป็น เอ้ยรีบอกดิตัวนี้ แต่นี้มันเป็นงานแบบงาน Official สโมสรนะงานเรโทร สวยดีนะลายน้ำสวยจัด อุ้ยนี่ดิ ทีมอะไรวะเนี่ย แต่เสื้อแชมเปี้ยน อุ้ย สวยจัดด้วย สองพันแปดโอ้ยตอเรสชื่อเบอร์แท้สปอนทำ ดีนะอุ้ย อุ้ยนาโปลี training ปีไหนวะเนี่ยสวยจัด โอ้โคตรสวย นี่นิวคาสเซิล ตัวโหด แค่ซ้อม ต้องได้สักตัวละ อุ้ยนิวคาสเซิล ปีไหน ป้ายสองพันเก้านี่พี่เขาขายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่ชาย
ร้านอยู่ไหนอยู่นี่เหรอโอเค
นี่แหละตรงนี้แหละ
ของเยอะนะเนี่ย
แจมแจมได้พี่
ขายดีไหม เปิดบินยัง เปิดบินยัง อยู่ร้านพอดีเดินขึ้นมา
ตอนแรกผมว่าจะลงไปดูอยู่
หาใส่สวยๆสักตัว อย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ผมถ้าพี่เอาผมเอาพันสองตัวนี้
เสียดายเดี๋ยวพี่มีแล้วโหแต่ได้ฟูลเลยอ่ะ
ใช่
โอ้ยซีดานปีไหนวะเนี่ย อ๋อ น่าจะ charity match แน่เลย แมตช์การกุศล โหจัด โคตรวินเทจ วินเทจจริงๆ อุ้ยแมนยู อ๋อ แมนยูของแท้เนี่ยแต่มันตัวเล็ก ป้ายห้อย อุ้ยเบอร์ชื่อด้วยโคตรเจ๋ง หกร้อยเก้าสิบ ใส่ได้นะนี่ เดี๋ยวต้องรีบลงกลับไปร้านนี่วิลียงสวยจัดแขนยาว นี่ดิ ทักษิณชินวัตรโคตรมา โอ้สวยจัดแมนซิตี้ ทักษิณชินวัตร